ความแตกต่าง 2 รุ่นนี้นะ นี่คือรถไฟฟ้ารุ่น M04 79,900 บาท 4 ที่นั่ง และนี่ค่ะ รถไฟฟ้ารุ่น M04B 84,900 บาท รถไฟฟ้า 4 ที่นั่งเหมือนกัน ต่างกันแบบไหนมาชมเลยค่ะ เริ่มจากรุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นนี้คือรถไฟฟ้ารุ่น M04 สำหรับคนไซส์ปกติ 4 ที่นั่งค่ะ ซึ่งที่นั่งเนี่ยข้างหน้า 2 ที่นั่ง ข้างหลัง 2 ที่นั่ง ที่นั่งจะเป็น 2 ที่นั่งแบบนี้นะคะสำหรับคนไซส์ปกตินะคะ ข้างหลังก็ 2 ที่นั่งเหมือนกันนะคะ แต่ อันนี้ค่ะ คันนี้เนี่ย เป็น 2 ที่นั่งสำหรับคนไซส์ใหญ่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วสังเกตนะคะว่า เบาะนะคะ อันเนี้ยมันจะสั้นแค่นี้เองนะคะ แต่ถ้าเป็นเบาะเนี้ยก็คือจะใหญ่ออกมาเลยนะคะ อันเนี้ยเบาะจะใหญ่ต่างกันอยู่ที่ 15 เซนนะคะ ส่วนข้างหลังค่ะ ข้างหลังเนี่ยค่ะก็เบาะ สำหรับ 2 ที่นั่งข้างหลังนะ 2 ที่นั่งสำหรับคนไซส์ปกตินะคะ แบบนี้นะคะ แต่คันนี้ค่ะ 2 ที่นั่งสำหรับคนไซส์ใหญ่ แบบนี้ค่ะ คนตัวใหญ่ไซส์ฝรั่งน้ำหนัก100 โล 2 คนนั่งเรียงได้เลยนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ จะเป็นกล่องเก็บของทั้งคู่เลยนะคะ เป็นกล่องเก็บของทั้งคู่นะคะ แล้วก็ช่วงล่างดิสเบรกเหมือนกันนะคะ แต่ว่า คันนี้ ปรับกระบะได้แล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง 400 กิโลนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ส่วนคันนี้นะ ปึ๊บเป็นกล่องเก็บของนะคะ ปรับเป็นกระบะได้นะคะ แต่รับน้ำหนักได้ 300 กิโลนะคะ ดังนั้น 2 คันนี้จึงมีความแตกต่างกัน M04 79,900 บาท กอล์ฟไฟฟ้า 4 ที่นั่งสำหรับคนไซส์ปกติ คันนี้ M04B กอล์ฟไฟฟ้า 4 ที่นั่งสำหรับคนไซส์ใหญ่ 84,900 บาท สนใจรุ่นไหนไซส์ไหน ทักมาเลยค่ะ